มดกังวลตรงนี้นิดนึงนะแก้มกรอบหน้าอยากให้ชัดขึ้นแล้วเข้ากล้อง
อืม
จุดเด่นก็คือจะเน้นเรื่องของการยกกระชับผิวหน้า ให้หน้าดูลิฟต์ขึ้นตัว Diamond Lift นะคะ ตัวนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับลิปกรอบที่สุดจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยจริงๆหลังฉีดก็จะรู้สึกทันทีเลยนะคะว่าหน้าดูลิฟต์ขึ้นนี่ก็เสริมไปกับตัว Ulthera นะคะทำคู่กันจะเห็นผลดีมากๆเลยนะคะ ว่าหน้ามันยกขึ้น
อืม
ค่ะวันนี้ก็เข้ามาจัดเต็มเกี่ยวกับการยกกระชับนะคะ ก็จะมีการทำ Ulthera ค่ะพี่มดก็ Ulthera ก็จะเก็บกรอบหน้าลิฟต์หน้านะคะ แล้วก็เก็บเหนียง แล้วก็เสริมลิฟต์ไปอีกกับการทำ Diamond Lift นะคะ ก็จะเป็นการ ลิฟต์หน้าโดยการฉีดนะคะ
เรียวเลยอ่ะครั้งเดียวดูดิ
ใช่ ใช่
ไม่มีเหนียงเลย
<laughs> ปิ๊บเข้าไปนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ